บริษัท QQ Entertainment จำกัดได้จัดงานเทศกาลละครครั้งที่2เมื่อวันที่1ตุลาคม2566ณโรงละคร Mercury มีการแสดงของเด็กๆในสังกัด5เรื่อง5รถและปิดท้ายด้วยมินิคอนเสิร์ตอาทิมาตามหาหนูที Baby Summer Love, Miss นแก i น 2003, Super Mario และอื่นๆอ,อ,อีกมากมายน้องๆในค่าย Q Mercury Entertainment ทุ่มเทแรงใจและฝึกฝนจนเกิดผลงานที่ได้กล่าวมาทั้งหมดพระรวงทองแมน คุณคิวผู้บริหารบริษัทคิวคิวเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดเปิดบริษัทเพื่อทำการสารฝันน้องๆที่ต้องการเติบโตในวงการเส้นทางบันเทิงทั้งไทยและต่างประเทศรายละเอียดจะน่าสนใจแค่ไหนเราลองไปฟังสิ่งสัมภาษณ์กันเลยค่ะก่อนอื่นเราขอสวัสดีก่อนนะครับวันนี้นะครับจะเป็นงานเปิดตัวบริษัทคิวคิวเอนเตอร์เทนเมนต์ครับแล้วก็ภายในงานนะครับจะมีโชว์เป็นละคระเวทีของเด็กนักเรียนคิวสตูดิโอ5เรื่องครับแล้วก็จะเป็นมินิคอนเสิร์ต แล้วก็ทีนี้ในส่วนของบริษัท QQ วค t วเ n ็ e n t อร์ครับจะเป็นบริษัทที่รับผลิตงานโฆษณาเป็นงานโปรักชั่นนะครับโฆษณาทั้งไทยและต่างประเทศรับผลิตงานซีรีส์งานหนังงานละครอะไรอย่างนี้ครับอันนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้จัดงานเทศกาลละครเวทีนะคะที่จัดโดยใช้เวทีจริงนะคะแต่เดิมปีที่แล้วเนี่ยเราจัดที่มินิจิเตอร์ของเราที่ Q ิวสตูดค่ะ แต่ว่าเป็นเพราะว่าเราครบรอบ3ปีแล้วก็เรามีการเฉลิมฉลองเปิดบรดิษัทใหม่ QQ Entertainment นะคะที่เราทำเกี่ยวกับโ d ร c ั i o n น o u s e ผลิตสื่อโฆษณานะคะเพลงแล้วก็ซีรีด้วยค่ะเราก็เลยจัดใหญ่ขึ้นมาค่ะก็วันนี้ก็จะมีทั้งหมด5โชว์เป็นในพาร์ทของละครเวทีนะคะที่เด็กๆก็ได้มีการถุกฝนจริงๆแล้วทุกฝนกันไม่นานเลยนะคะระยะเวลาแค่ สองเดือนก็คือนับเป็นสัปดาห์ก็คือแค่8สัปดาห์ก็ค่อนข้างซ้อมกันหนักก็มีมินิคอนเสิร์ตอีกนะคะที่เด็กๆได้มีการมาลงเวทีกันเป็นครั้งแรกก็สำหรับวันนี้คุณรูก็รู้สึกประทับใจในความสามารถของเด็กทุกคนเพราะว่าการสุกคนของเราไม่ได้นานมากกับมาตรฐานขนาดนี้ที่เด็กทำอ,ออกมาก็อยากจะทุกคนแล้วก็พัฒนาเด็กๆต,ต่อไปให้เก่งยๆๆิ่งขึ้นค่ะก็ ยังไงก็อยากฝากเด็กๆเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆสื่อด้วยนะคะเผื่อคนไหนถูกตาต้องใจเห็นเด็กๆก็มีความสามารถนะคะก็ความรู้สึกนะครับก็มินิคอนเสิร์ตเนี่ยปกติอ่ะผมจะเป็นการแข่งเต้นเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับไม่เคยขึ้นมาร้องเพลงอะไรอย่างนี้เลยและนี่เป็นครั้งแรกนะครับก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่ทุกคนเอ็นดูผมแล้วก็โหวตให้ผมได้ป๊อปปูล่าโหวตนะครับก็ผมอยากจะเป็นนักแสดงหรือไม่ก็เป็นนักร้อง เป,เป็นแบรนด์หรือว่าเป็นเดี่ยวอะไรนี้ก็ได้ครับเป็นนักร้องนักแสดงในมาณนี้ครับบริษัทคิวคิวเอ็นเตอร์เทนเมนต์นะครับเกิดจากคิวมีอาชีพเป็นนักปั้นครับแล้วก็เป็นผู้จัดการนักแสดงทีนี้เนี่ยครับต่อยอดต่อมาคือคิวก็เปิดสถาบัแนแคเดมี่ของตัวเองแล้วก็มีลูกศิษย์ที่มีผลงานมีชื่อเสียงครับอย่างน้องการนะครับเมื่อตอนต้นปีก็ได้ซีรีส์กับพี่อีฟ้าชาร์ลอตครับเล่นรับบทเป็นนองชายอีฟ้าแล้วก็วันนี้ก็จะมีเด็กนักเรียนของคิวคนหนึ่งนะครับไม่ใช เด็กนักเรียนหลายคนที่ออดิชั่นผ่านค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ของเกาหลีแล้วก็เป็นเทนเนีครับตอนนี้เป็นสืบเปินสุดขัครับวันนี้มีน้องคนหนึ่งที่ต้องรีบเดินทางไปเพราะว่า วนนี้เขาต้องบินไปเชนที่ประเทศเกาหลีถือว่าดีมากครับแล้วก็ผมแฮปปี้มากมาที่ได้ร่วมงานกับพี่ทั้งสองคนเพราะว่าพี่ทั้งสองคนเนี่ยเป็นกันเองกับผมมากครับก็อย่างที่อิงฟังก็จะคอยมาคุยกอาผมหยอกผมตลอดเวลาเลยครับแล้วก็อย่างพี่ชาลล็อตผมก็มีไปหยอกพี่เขาบ้างครับแล้วก็คอยช่วยเหลือกันตลอดครับผมความฝันก็อยากจะเป็นนักแสดงครับไปให้ได้ใจที่สุดนะครับแล้วก็ตอนตอนนี้นะครับก็มีกำลังจะมีผลงานใหม่ด้วยครับก็ เดี๋ยวขอฝากนะครับติดตามซีรีส์กำลังจะเปิดกล้องนะครับผมเดี๋ยวในนี้จะขออุบไว้ก่อนนะครับขอพูดถึงงานวันนี้ก่อนละกันนะครับก็คือว่างานนี้เกิดขึ้นมาจากการที่ว่าเมื่อตอนต้นปีครับผมมีโอกาสได้ร่วมงานกับอีฟ้าแล้วก็ชาร์ลอตแล้วก็บอนนาวัตอะไรอย่างเงี้ยลรวรู้สึกประทับใจในความสามารถแล้วก็คุณอีฟ้าครับพี่ฟ้าครับค่อนข้างเป็นกันเองแล้วก็ได้รับความนิยมจากแฟนบมีคนรักเยอะครับแล้วก็เป็น แบบอย่างที่ดีของของเด็กนักเรียนแล้วคิ๋ก็เลยรู้สึกว่า,ามีคุณวัฒน์เป็นแบบอย่างในการทม์สเตจเพราะว่าคุณวัฒน์นะครับเขาป้นนางงามนป็นเปนเป้นนางแบบป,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 แบบป้นผู้หญิงเก่งใช่แล้วเขาต่อยอดจากนางงามมาเป็นคอนเสิร์ตเลยอย่างเงี้ยคิวก็เลยอยากที่จะสร้างโอกาสให้เด็กๆอยากสร้างเวทีให้เด็กๆเ,เลยนะครับก็เลยให้เด็กๆรุ่นเล็กๆจนถึงรุ่นไปรุ่นนะครับได้มีโอกาสเวทีสักีเสีย บอตัวักนิดนึงนะว่าจริงๆลุคของตัวเองไม่ใช่แบบนี้วันนี้วันนี้รับบทเป็นพ่อเกรซจากมาตาลดานะฮะก็เลยมาในลุคแบบนี้ซึ่งจริงๆแล้วพี่ชัยเป็นลุคแบบนี้นะเขาบอกนะ,ะเป็นเป็นชายแท้เตะบอลน,นะฮะนะ ก็คือจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยถือโอกาสพิเศษจริงๆแล้วซัพพอร์ตในเรื่องของการดูแลเมคอัพแล้วก็เป็นสไตลิสต์หรือว่าลุคของนักสแสดงให้กับพี่คิวมานานมา,มากๆแล้วฮะวันนี้เลยถือโอกาสพิเศษในการที่เปิดตัวเครื่องสำอางตัวเองด้วยนะฮะชื่อกับชื่อว่าชื่อตัวเองเลยชื่อชัยเมคอัพนั่นเองฮะวันนี้มีที่อยากจะโชว์นะฮะเป็น,นะะคอนซีลเลอร์นะฮะคอนซีลเลอร์แล้วก็เป็นแป้งพับด้วยนะฮะก็คือแป้งพับกับคอนซีลเลอร์นี่สำคัญกับนักสแสดงมากๆเลยเพราะว่า ามารถที่จะแก้ไขข้อบอกพร่องต่างๆให้กับนักแสดงได้เป็นอย่างดีในการที่ก่อนที่เราจะเข้าสู่กล้องนะฮะเราต้องตรงนี้สําคัญมากๆเลยพี่ชายเล่งเห็นถึงความสําคัญตรงนี้ในบทบาทของนักแสดงก่อนนะฮะแล้วก็ทําเป็นโปรดักต์ขึ้นมาเพื่อที่กระจายสู่ชาวบ้านทั่วไปด้วยเอาดีๆเลยคือตอบโจทย์ให้กับการแจ้งด้วยนะฮะเข้ากล้องด้วย ตอบโจทย์ให้กับดาราไทยด้วยเป็นอย่างดีเพราะพิชัยคิคดค้นในสูตรออกมาเป็นแบบอนันดับโทนสำหรับผิวคนไทยด้วยเพราะฉะนั้นอย่างน้องกันเนี่ยใช้ของพิชัยเมกาเป็นประจำเลยฮะเขามั่นใจมากๆเลยเวลาพิชัยลงผิวให้เขาทุกคนเลยฮะวันนี้ที่มาแสดงวันนี้เนี่ยใช้ชยัยเมกาหมดเลยฮะดีมากเลยฮะตอนนี้คือมีทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ด้วยนะฮะเฉยพิชัยจะเป็นอาจารย์สอนแต่งหน้าด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีในส่วนของออฟไลน์เวลาที่เราไปทำเวิร์กชอ็อปให้กับแบบมีนักศึกษาด้วยนะฮะหรือว่าประชาชนทั่วไปด้วยเนี่ยทุก่ก็จะเอาโปรดักต์ของตัวเองเนี่ยไปนําเสนอด้วยนะคะแล้วก็มีทางออนไลน์นะคะสามารถที่จะเซิร์ชเข้าไปในทุกแพลตฟอร์มนะฮะพิมพ์คําว่าชัยเมคอัพภาษาอังกฤษก็จะขึ้นทุกแพลตฟอร์มเลยะคะ่ะคือนักเรียนที่เด็กๆนะคะที่สนใจที่อยากจะพัฒนาทักษะของตัวเองนะคะ าสามารถติดต่อกับเราได้ทางช่องทางไม่ว่า Facebook, i n ล o อหรือว่า DM เราโดยตรงได้เลยค่ะฝากาช่องทางโซเชียลให้ติดตามนะครับอินสตาแกรมครับ 19, แล้วก็ช่องทางแฟนเพจ a c e b o o k นะครับ q ิวมูเ i อ g ครับอยากฝากคอนซีลเลอร์กับแป้งใช้เมคอัพนะฮะฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะฮะใครใช้แล้วรับรองว่าปังแน่นอน